เออเป็นไงเมาเบียร์หรือเมาอะไร กูเวอร์เนี่ยเขาว่า
นี่ไหน
กินตา
พอหมึกอ่ะในตกได้เมื่อกี้ครับเปิดกล้องไม่ทัน หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม ได้แล้ว
ตัวเล็กตัวไม่อยากให้กูอ่ะ
ตัวเปล่า
รู้ว่าดู
หญิงว่า สวิงอยู่แล้ว
เจ้าที่แรง
ตัวใหญ่ นายกายได้ยังนายกายเมาเรือครับ
เมาเหล้าครับ
เมา <laughs> ไม่ได้เมาเรือ นี่อันนี้ตัวใหญ่
ไม่ได้
โอ้
มันฟิตเลยดีอ่ะ
ตัวนะตัว
สอง
ตัว ดีแล้วดีแล้วได้ตัวเก็บไอ้เหี้ยแต่มันไม่กินแต่มันน้ำมันตาย เรื่องเลยไม่ค่อย
สองตัว
แม่งเรียงหน้ากระดานเลย
กูจะล่อไอ้หอมไม่ไหนสัก
พี่แบงค์ช้อนนี่หรอ มันจะขึ้นมา
แล้วน้ำ ตัวเดียวเว้ยนี่
เมื่อกี้มัน
แยก
มัน
มันขึ้น
คู่ปุ๊บมันวิ่งขึ้น
อุ้ยอันนี้อ้วน
มันแยก
เรื่อยๆเก็บทีละนิด
นี่อยู่
นี่พี่ยัน
ไหนอะ ไม่เห็นเลย ไม่โดนไม่ถึง
ไปใช้น้ำ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ไม่รู้อ่ะ
มันแน่นอนจริงเลยเว้ยนี่
แต่มันเบาอยู่นะพี่ นี่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับผม ครับ ไม่ออกอีก นี่ขึ้นมาเต็มเลย
เดี๋ยวก่อน
แบงค์
ยังเดี๋ยวให้มันเอาตัวคิวก่อน กระดอง
กระดองกระดองเริ่มเลย
นี่ครับใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ นี่
รอเลย กระดองครับกระดองเอ้ยกระดอง
อุ้ยอุ้ยโคตรใหญ่
ติดหลุดเดียว
ดู
ติดหลุด
ดองเลอร์เลยแม่งเลย
หลุดนะครับไม่เชื่อหลุด
ว่า ติดรถเดียวไม่ใช่หรอก
โอ้ยมันก่อนเนี้ย
เฮ้ย
นี่ไงเต็มเลย
เกลของมึงก่อนนี้เลยปื๊ดลงเลย
ยัง
คันนี้เลยอ่ะ
อันงงเลย
ดีดอกพีนี้ปล่อยเอาขึ้นเอาขึ้น
ร้านล่อเลยนะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
เอาขึ้น เอายกขึ้นเอายกขึ้น
มันก็กินมันก็อยู่แถวนี้แหละกระดอง
โอ้ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
เดี๋ยวมันก็กิน
ต้องนะ
แต่ได้เห็นชุดตัวอยู่
นี่สี่ห้าตัวน่ะ ฝูงนี่แหละ
เดี๋ยวแม่งขึ้นเดี๋ยวแม่งขึ้น
เอ้ยเดี๋ยวให้มันเล่นก่อน นี่มันวนอยู่นะ
ไก่เอ้ยหลุดกระดองเลอร์เลยพี่อ่ะ
ล่อเลยนะ หลีปุ๊บ
ใจเต้นแต่มีช็อตอยู่
มันติดหนวดเดียวมันติดหมิ่นด้วย
นี่ฝั่งนี้ใจเย็น
แต่ได้ช็อตอยู่
ไอ้เหี้ยข้างมากองเลย
มึงไม่เปิดเปิดมันวิ่งอืดออกไปหลุด
เปิด
เดี๋ยวได้เลยเหี้ยมันเรื่องเลยของกูอ่ะ
หวานนี่นะ
แต่ได้ช็อตเห็นช็อตอยู่อะเห็นช็อตตอนอันเนี้ย
เออมันตีนิดเดียวไง
หมิ่น หมิ่นเนี่ย
คันแบบโอ้โหคัน ลึกไปอย่างนี้แหละ
เหี้ยคันแม่งโง่ปื๊ดเลยอ่ะ
เพิ่งวางไปเมื่อกี้ไม่กี่นาทีมั้ง
ตอนแรกนึกว่ามันต่ออยู่นี่แหละ
น้องบอกติดแค่เส้นเดียว
มาแล้วพี่รัน
เดี๋ยวนี่
เหี้ยลอย ปั๊บเลยสี่ตัวห้าตัวสวย
อุ้ยได้หมดเลย
หมด ดีเก็บสิ
มันแน่นอนอยู่แล้วกูบอกแล้วเห็น
3 ตัว 4 ตัว
เฮ้ยตัว
วันหนึ่งพี่วันหนึ่ง มันเอาไม่หมดอ่ะ
ตัวน่ะ
สี่ สี่ ครับ4 ตัว นี่นะกายนะกาย
ไอเด็กพวกนี้มันคือแม่นแถววะ
นี่นะกายครับนะกาย
นี่ตัวนั้นเนี่ย
มาแล้วครับ
หน้า
มันได้เรื่อยๆ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไข่
เอ้ยหมึก
ใหญ่วะ
นะครับ
ตัวจับตัว
ถ้ามึงลงวิดีโอนะมึงบอก
ไหน
นับเป้ไม่ได้มา
เป้แบบนักเป้ตกไม่ได้ นี่
กูไม่ได้มา
อยู่นี่ <laughs> ตกไม่ได้
มึงรอก่อน
ได้รอบลำแล้วเป้มันตายมันไม่ได้เลยอ่ะ เอาตัวสัก3 โลให้เป้นี่นะกายโดนแล้ว
ดูโยนี่พี่ดูโยนี่ใส่
โชว์โชว์โชว์
เห็นแม่งได้อยู่คนเดียวเอง
นี่ครับได้อีกแล้ว
ไม่ต้องถ่าย วาย
คิวเปิดไฟหน่อยเนี่ยไอ้สวิตช์สองดวง
ไป
ไม่ใหญ่แล้ว
ไม่ขอเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยมันกระโดดแล้วเนี่ยตัวเล็ก ปลากระป๋องปลาสามแม่ครัว จากเว้ยป๊อก
สักน้อยสักน้อยนี่ไงไซนี้ที่มันเนี้ย
ที่กระโดดตะแกนะใหญ่กว่านี้ที่มันนี่
ประมาณนี้แหละ
ใช่ไหม
ตัวอะไรตัวอะไร
โอ้ยสัตว์ที่อยากไปนี่เลย
ยกไหมยกขึ้นมายกขึ้น ไม่ได้ไม่ได้ต้องถอดสายพี่แบงค์ยกขึ้นมา
กูเห็นมันดึงอยู่ทีแรกแล้วกูขึ้นมาน่ะ
อ่า
เอาดึงไปทีนึงดึงโน้มเลย
ได้บ้างนะเนี่ยสายนี้แหละที่มันวิ่งอ่ะ
เอา ไอ้นี่สตรีน
สายเนี้ยเหรอที
ว่าอันนี้แหละเนาะ
เหรอ
นี่เลย
แต่ว่ามันใหญ่เว้ยเหี้ยในน้ำแม่งโคตรใหญ่เลย
ไม่ใหญ่กว่านี้หรอก
ไอ้ตั้งแต่ที่บอกนะที่มันโดดตั้งแต่มันกินไปแล้ว เออ
ตั้งแต่แรกแล้วกิน
นี่ครับนักอ้ายเป็นคนบอกว่าปลากินแล้วอะ
เอานั่นเคาะเลยเออ เคาะเลยเคาะเลยเดี๋ยวเอาทีมาก่อน
กูเห็นปลาเมื่อกี้มันมาดึงทีแรกแล้วดมลมรูป
เอาไปเยอะช่วยเธอ มาเธอ มา
ครับผมปลาตัวแรกของค่ำคืนนะครับผมเนี่ย
นี่
ไอตาน้อยนะครับคอยรักกันจ้าเลย่
นี
ยูฮูยูฮู
โดนอีกแล้ว
เก็บป่ะ
เออมึงไม่ให้เจ้าของเบ็ดวาง
เอา
เอาให้พี่กาย
ขึ้นบนนี้ลองขึ้นบนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ติดสาย
หมดความ ให้พี่กายพี่
มันเรื่องเสียวะ หายให้เจ้าของเบ็ดหน่อยเฮ้ยใส่เว้ย
แล้วเดี๋ยวพี่เอาหน่อยทีไปข้างบน
พี่เกี่ยว
ไปไม่หยุดเลยครับไปไม่หยุดเลยครับ ออกไม่หยุดเลย วิ่งไม่หยุดเลย ออกอย่างเดียวเลย พี่เขียวบุหรี่ออกบุหรี่
โดนเนาะไปคู่อ่ะ
ออกไม่หยุดเลยอ่ะ
คันใหญ่มีไม่แดก นี่แหละเซิร์ฟอะเดี๋ยวใช้ฝั่งก็ได้อยู่อย่างเงี้ยโอ้ ก็เนี่ย ใช้ฝั่งก็ได้อยู่คนที่ไหน
ยาวนะเว้ย
ไม่หยุดเลยเหรอ มันออกเหรอ
ออกเรื่อยๆอ่ะ ขึ้นไหม มันขึ้นเลย
ขาดครับขาด โอ้เสียดาย หายยัง ยังอยู่ปะ ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว นากายโดนแล้วนากายโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย นี่ตัวเล็ก อุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
นี่
กดเบรกกดเบรก
ไอ้ดอง
กดเบรกกดเบรกกดเบรก
ดองดีดอง ดีใจเย็นดีใจเย็นดองดอง
เปิดเบรก
ดองดองมันดอง
ปล่อยให้วิ่ง ปล่อยให้วิ่งแล้วก็ค่อยกอ
ไม่ต้องเอาค่อยๆไป
ดองดองปวดอย่างเงี้ยไอ้ดอง
ค่อยๆกอ
ไม่ใช่หอมหรอก ไอ้ดองหรือเต่าก็ไม่รู้
ใช่เปล่า แกรู้ได้ไงแกตกหมึกไม่เป็นแกบอกอยู่
ดองไอ้ดอง ดองไอ้ดอง ไอ้ดีบอกมันอยากโดนมันโดนจริงเว้ย
ตัวหอยคิวแน่เลยอ่ะ
ตัวใหญ่เลยหมุนมาเรื่อยๆเลย
ตัวใหญ่หอยคิวแน่เลย
ไม่ต้องอันนี้นะปล่อยให้มันวิ่งมา
หมุนขึ้นมาเรื่อยๆอย่าอยู่
โอ้โห3 โล
ใจเย็นดีใจเย็น
เอามือแตะหน่อยก็ได้
เรื่อยๆ
เหมือนโดนเดินอะไรเลย
มาแล้วมาแล้วม้วนมาเลยม้วนมาเลย
หมุนมาเรื่อยๆอ่ะ
ม้วนมาเลยม้วนมาเลย
จะมาแล้วพี่
อุ้ยเหี้ยติดหนวดเดียวด้วยปั๊บเลย
ไอ้คิ้วหนู
อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันมุดเอ้ยจะช้าจะช้า
สวยงาม
เปิดเบรก
มันเห็นมันเห็น
เดี๋ยวเดียว
ว้าว ดู
กด
ดีตัวเดิมพี่จำได้
ได้เลย
นู่นมีตัวนึงนู่นนู่นนู่นอีกตัวนึงไปแล้วลงไปแล้ว
อีกตัวนึงอีกตัวนึง เดี๋ยวเอาไม้เอาไม้ลง
เสียงอีกแล้ว
แล้วอะไรเกี่ยว มันเกี่ยว
กี่ตัวเนี่ย
ตัวเดียว
ต้องบีบมันก่อนนะจะได้ไม่พ่น
อืม
แล้วตัวมันแข็งๆนะ ตอนแรกไอ้ตัวแรกตัวไม่แข็งปัก
ไอ้เหี้ย เออ
เป็นไงฮะ
ไหนตรงไฟยังไง
อุ้ยอุ้ยจะกัดมันจะกัด
ไม่กัดไม่กัดกัดไหม
โดนกัดแน่
อุ้ยอุ้ยกัด
ไอ้จับหัวมันอย่างงี้
มึกกัดอุ้ย
อุ้ย
เป็นอะไร
จับหัวไม่งี้จับหัวบีบหัว
เดี๋ยวอย่างนี้
บีบหัวเลย
หมึกไม่
อย่างนี้
เดี๋ยวบอกไม่กัดเลย
มึงบีบดีๆดิอุ้ยนี่ไงอุ้ยอุ้ย
ไม่กัดได้ครับ
เฮ้ยกายกายเพิ่ง
โอ้ยไม่ไม่ไกลอีกแล้ว
เฮ้ย
น้องกล้องไม่โฟกัสว่ะ
เปลี่ยนสี
ฮะ
เป็นสีแล้ว
สีเขียว
เปลี่ยนสีใช่ปะ
นี่
เป็นสี
เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้ด้วยเพราะเหยื่อขาด
เยอะแหละ
อย่างนั้นไง
กลางยอกลางยอ
ไอ้เส้น
นี่
เฮ้ยเอ้ยหลุดหมดเลยเหรอได้กี่ตัวเนี่ย
สามตัว
สามตัวพี่
ฮะ
สาม
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างอีกนะ เฮ้ยตัวข้างล่างอีกนะเร็วเร็ว
มีอยู่สามตัว
นี่หมึก เอามาก่อนเอามาก่อนนี่
เนี่ยสองตัวพี่
อุ้ยเฮ้ยแม่งอยู่ง่ายเพียบเลยนะตามฝูงมัน
ปล่อยวันนะ
กูแล้วเอาเปล่า
เอากูเลยเอาให้หมดแบงค์เกี่ยวได้ กูเลยอ่ะไอ้น้ำใส่ก่อนเอ้ยข้างล่างมีอยู่นั่นเว้ยน่ะ
ใช่ข้างล่างมีอีก
ลงมาพี่
เฮ้ยเอาไปใส่หมึกก่อน เฮ้ยข้างล่างมีอีกนะ
ข้างล่างมีบานเลย
ได้ปลา ไปปลุกขบวนกันครับ เจอนะคิวก่อนเลย ตื่นได้แล้วครับตื่นได้แล้วครับจะจอดเรือแล้วครับ ไม่ตีปลาใหญ่เหรอครับ เดี๋ยว นายการครับตื่นได้แล้วครับ ตีปลาใหญ่ครับ นาเป้เอานะครับตื่นได้แล้วครับ
ไม่ตกแล้วจะนอนแล้วครับ
โอ้โหอ่อนจริงๆเลยนะครับ เป็นไงครับ สลบสลาย